โอ้ เพิ่นห้องมาเบิ่งผู้บ่าวเพิ่น เดี๋ยวมาเบิ่งเท่าเบียร์เบิ่งเท่าเบียร์โอ้ย
ไปไปเลยไปไปทางห้องไป
เท่าเบียร์ก็เท่าแอมเขาแล้วถ่าถ่าแล้วเนี่ยโอ้ย ลูกพอเตียงเนี่ย สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนวันนี้เฮาก็ได้มาอุ่นพิซซ่า ให้ลูกสาวสบายดีลูก ไปไปขึ้นไปกินอยู่รถปะ อ่ะอุ้ยผมอ่ะถือ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันห่อนเด้อลูกจับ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  เดี๋ยวขวมไม่ได้กินช้ำนี่สบายดียัง สบายดีเออไปไปไปกินอยู่รถพู มันเย็นจังกินปะ แม่ใบโทรบอกแม่อ้วนว่าให้อุ่น เอาไปโรงเรียนก่อนลูกไปกินในรถก็ได้ ไปกินในรถก็ได้แม่อ้วนอุ่นนะ หอมชื่นใจ ไป เอาไปเอาไปกินอยู่รถเนาะลูกเนาะ
เอาไปกินในรถผมปะ
อืม เอาไปกินอยู่รถ
ไปไปไป
ไปเอาแล้วบ่ของฝากนะ
เอาเลย
มันฮ้อนได้ลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งจับลูก
โอ้ยตัวยางแค่นี้ก็เตี้ยอันนั้นว่าสิกินเบิดนะ
เอาไอทิดพร้อมเด
มามามา
ไป
อ่าจะไปกินง่วง
เอ้ยมาแม่อ้วนถือมา ไปบเบิดกับแม่อ้วนกินอันนี้นะ เนาะ ทิดเห็นกระตุกบ่ลูกอยู่นะฮะเอากระตุกมาให้แม่ได้นะ ตุกน้ำมัน อือ ใส่เกิบใส่เกิบใส่ ผ้าผูกคอไม่ได้ใส่บ่นะ
มีทงบ่
อือให้อุ้มอีก เออเอาไว้หันดะลูก เดี๋ยวแม่เสียซื้อน้ำมัน ฮะอยากนั่งข้างหลัง มากินบ่นี่ พี่ชาเลย วันฉันอยากนั่งข้างหลังอันนี้เออผูกไว้นั่นแหละให้แม่กี่พูดไหน กินบ่นี่ กินว่าพี่ชานี่ เออผูกแยกไว้นั่นน่ะ ผูกไว้ดอก
เอาบ่ได้ผูกยักได้
เออบ่ยากกระจับทกนะข้องไว้พร อันค่าน่ะ
เด้อกินคือเด้อ
เออ เอา เอาชิ้นนึงเออ โอเคไป ไปเข้าไปในก่อนไป ตอนเช้านะเข้าไปในตอนแรกจะนั่งฟัง ไปอ่ะลูก ถือ ไป
มันมาแล้ว
เอา ยับเข้า เออลง
ครับครับ
เออ
อ๋อ
ให้มันเย็นได้ลูกเลย
ไม่ว่าบิวอย่าเอาตัวน้อย
โอ้ยเอาตัวน้อยก็เอาให้มันเย็นก่อนลูกให้มันเย็นก่อนเลย
เอามาตักเอง
มาเข้าไป เบิ่งมาทำ
เออบ่แอร์อยู่พี่บ่ ตากแอร์อยู่ข้างใน
ของเมื่อมาเป็นมัดสะดอก
ไอ้ทิดกินแซ่บบ่ ถามไอ้ทิดดูแซ่บบ่ เหียโอ้โหจังคนเปิดแอร์เปิดเออนี่ โอ้บ่บ่มันบ่แม่นแนวตากฉันเลยลูก เอาแนวตากแอร์คนว่า กัดกินปลายมันก่อน ยาวหนามันขมเขาจะก้อนถึกเสือได้ แซ่บอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
เอาออกอันนี้
แล้วออกกระไว้ที่จานนะลูก เป็นอย่างอีหละคือวัวมากินหนามัน
อืม
เขามัก
ไม่ใช่
เขาเพิ่นมากินหนามันเพิ่นผัดเอาหนามันออกผัดกินแต่แป้งมัน ตู้น้ำเจ้ามีกระดาษทิชชู่บ่
เอาอยู่หันแล้วมีกันอยู่
บ่
นั่นนะ
บ่มี
นี่เด็กก็น้ำปูนนะเนี่ย
โอ้
ผมก็มา
ในโอนผู้ เบิ่งอ้วนเอาเบิ่ง ทิดเบิ่งดูลูกในโกนนั่นนะ กระดาษทิชชู่อะ เอามาเออ เออเอามาเออเอาไว้ให้น้อง รู้สึกว่าน้องกินมันเลอะจริงๆ แซ่บ แซ่บบริ
จะไม่ว่า
เออ อร่อย ถามไอทิดดูแซ่บบ่เนาะ
เจ็บบ่เจ็บ
ไอทิดบ่ได้เคยกินเลย
เจ็บบ่เจ็บ
ไอทิดเคยกินว่าพิซซ่านะเอาออกดูหมด เอานั่นนะ เสือเจ้าน่ะลูก ทิดเคยกินอยู่บ่นี่ กินครั้งแรกจ้ะว่าทิด ถามดู
จะกินจะบ่เจ็บ บ่เคยกินป่ะ
บ่เคยแล้ว แซ่บกินแต่แป้งมันอันให้นางงามเปิด อร่อยมากเลยอ้วนอย่าเช็ดใจเสือเด้อ ถ้าอยากเช็ดนะบอกไม่อ้วนนี่กระดาษทิชชู่นะไม่อ้วน โอเค เช็ดใจเสื้อผ้าได้บ่งามได้
จะ
เออ กินเออ ห้องท้องอ่ะเนาะ แซ่บเฉย เจ้าบ่สั่ง จะสั่งพอเตียงบ่ จะสั่งว่าหนาซีดบ่ เนาะเครื่องออก
ไข่มัน
อืม มากินแต่แป้งเนาะเพิ่น
เขาอยากกินชีสมัน
มันบ่แม่นชีสแต่แป้งมันนั่นน่ะ
ชีสอัน
เออชีสกับชีสจ้ะ พิงที่ลูกพิงที่เออ มันจังพอนั้น
มันดอกเอง
เออฉีกนางออกก็เลยติด นั่นซื้อไปซื้อมาได้ติดมือเจ้าของเนาะ เล่นไปเล่นมาได้ติดอะไรติลูก เล่นนั่นน่ะนะ แต่ติดแผลอ่ะ เจนนี่ยังบ่ตื่นบ่มื้อนี้
เอาพวก
นะเช็ดปากแล้ว อ่ะ กิน อืมแซ่บแซ่บอ่ะ
ให้ก่อนนะ
เดี๋ยวเช็ดใส่เสื้อเด้อเสื้อขาวจำเด้อ
ให้ก่อนให้ก่อน
เออไอ้ข้าไอ้ข้าไปน้ำล้างไอ้ข้าฮอดน้ำล้าง ไอ้ข้าฮอดน้ำล้างเลยลูก แล้วหาเงินในอาทิตย์ก่อน คือบ่มีแต่ว่าลืมแลกเงิน อาทิตย์เอาอยู่บ่นี่
ตาเดียวใช่
เออเฮ็ดตาลิ้วใช่อาทิตย์นี่ อืมเอาสองมือบ่ได้นี่
โอ้
สองมือได้ ไปยังนี่
สอง
เออ เอาไว้เอา เบอร์อื่นก็บ่ต้องขอมาเฮ้อบ่ต้องขอวันหยุดเนี่ยมื้อละสิบพันพอ
โอเค
อาดาดา
เจ้าว่าไปยังไง ฮะ
ประมาณสิบ
เออยันว่ายันบ่เหอะถ้าผู้แม่ก็ถอนหายใจแล้วแล้วนี่
คือบ่ายสามเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเอาไปจ่ายบ่ายเช้าอ่ะ บ่ายเช้า
ให้กระเป๋าไว้ลูก ใช่ปะ เอากระดาษโชว์ เอาลูก เดี๋ยวนี้ก็เห็นเขาตีใกล้เนาะก็เห็น
ผ่าน
อืม
ที่เขาตีหรือว่าไม่
โอ้
เด็กก็เฮ็ดนี่คือ
เขามาได้ใช้ เอารถเขา
เอารถขึ้น
เอามอไซค์ขึ้น
มอเตอร์ไซค์
อืม
พอ
มอเตอร์ไซค์รถ รถ
คุ้มคุ้ม
เอารถขี่รถ เนาะ
รถเยอะ
อืมเอารถใช้รถ วันนี้วันที่เท่าไหรวิวมาแม่ซื้อฮะ กระดาษนะ
ตายยังก้อยเศร้าเสียเลย เบ้
แซ่บลิ้นี่ปากวิดปากเบี้ยว <laughs> น้องยังเห็ดเลย <laughs> กินจับดี อร่อยมาก ใช้กระดาษเจ้าไปถิ่มใช่หรอ เจ้าถิ่มใช้กิน หลุดมือไปแล้ว
เกี่ยวแล้วหักลงมา
รถไปคือแจ้งแหละ
ตังมาซื้อนี่บอก
อืม
ได้ปะ
ได้อยู่เต็มตามมัน
ว่าข้านไปได้ไปอีกแล้วอะไรสวยฮะ
ไปให้จบ
ชื่ออันเอ็นแห่งคือชื่อชื่อ
ผ่าชื่อเอ็นน่ะแล้ว
ไป
อีแก้วเพิ่นผ่าชื่อเอ็นเพิ่นเพิ่นว่าว่ามันเป็นมัดเด่น กูมาเห็นอยู่ว่านี่กูเอาให้กี่แยบเพิ่นว่าแยมติ
เอ็นยังนะ
เอ็น
เอ็น
เอ็นทอดกินได้
เอ็นมันคือชื่อ ชื่อนี่
เอ็นช่วงทอดกินนะมันไม่ได้เป็นมัดได้
เออนั่นแล้วกูก็ไปเห็นเขาก็กองกันเยอะอยู่
เออเขากองไว้
เขาว่ามันไม่ได้เป็นมัดได้เอ็นนั่นเขาว่า
เออ
วันนี้เดี๋ยวกูไปซื้อให้มันมันว่าว่าเป็นมัดสามมัดห้าสิบมันว่า
บ่มีดอก เพิ่นไปซื้อใช้สามมันหาสิบติ
แต่มันเด้
เออ
มันว่าท่านข้างในเลยกูไปซื้อแบบนี้
นี่แต่ว่าเขาเอาเท่าไรเขากะอันนั้น
เพิ่นผักเศษหนึ่งอย่ามันติเขาว่ากันว่าเป็นมัดมันแต่หนังง่วนนะเขาว่า
เออ เออแม่นหนังงัวหนังงัวแห้งอะเนาะ
เออ
อืม ถ้านี่มีแต่อันโล โลแสนปลายถ้าถ้าเขาจะเอาแสนหนึ่งเขาก็บอกแสนหนึ่งเขาก็ติดให้
อืม
สาย เว้าซึ้งแหละ กินอยู่โรงเรียนก็ได้ น่ะกินอยู่รถเขาก็เรียบร้อยเลยไปโรงเรียนก็เฮ็ดช่วยตูดอยู่คือบ่อยาก เรียบร้อยละ
บ่ได้
เออเอาไว้หันได้ไม่วันจะลงถิ่มมาละ
กินน้ำนี้
อืม พอโรงเรียนในทิศแล้วชิ้นหนึ่งเหลือจำนี่แหละ
ยังเรียกเตียงมาเปลี่ยนที
ฮึโมแมนพอเสียงช่างอยู่สวรรค์โมแมน
นี่ เจ้าอยู่นี่ได้
เออจะนี่ก็จะนี่
ตะกุนตะกละคือไหนวิว
โอเคฮอดอ่ะบอกไอ้นะ
ตั้งใจเรียนนะตั้งใจ
<laughs> โอ้ย
วัวเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้ให้น้องก่อนนะ
หยอกอ้ายหยอกอ้าย
นะ
อืมไปไปไป
เดี๋ยวนะ
โอเคปล่อยไอ้ลูกอืม คือ
มาชิดชิดชิด
วันที่ลงก็ตั้งใจ
จ้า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 
ตั้งใจเรียนเด้อ
โอ้ต้องมีคำนี้ชั่วมือเนาะ
อ่า ไปไม่ได้บอกหาเราเอง
<laughs> โอ้ย
ตั้งใจเรียนได้คิดได้
โอ้
บ่เป็นเด้
นั่งล็อกหรือเปล่า ไอ้จำก็เวียนหัวอุ๊บ
คุมไปเนาะ
เออโอ้ต้องคุมชะเนาะ ต้องคุมชะเนาะ บริ
เราขายเออท่าน อันนี้ก็ขายเพอเนาะ
ขายเพอขายอันข้าวปุ้นฮอด ปุ้นข้าวปุ้นฮอดข้าวปุ้นงัวอย่าง ตกคุมชะเนาะ ตกเรียบร้อย มีกิบแหละ โอ้คือแล้วบัดนี้กินนี่โหลดเนาะโอ้ยคนเคยติดดอกเนาะ คนเคยติดบ่ติดบ่ได้ หัวสิโหลด อ๋อเด้งเด้งเด้งพ่อนสารวัตรนะไม่อ้วนไม่อ้วนเบิ่งเจ้าพ่อนกับคู่นะ คักอลีเนาะม่วนแน่นี่บ่าเบิ่งปากนะ
กูพาพรบ่เป็น
พ่อน ครูพาพ่อนครูอย่างนะเดี๋ยว เฮ็ดได้ได
จะคุยอยู่แล้วก่อน
เออแบมือใช่ป่ะ ใช่ป่ะเพิ่นเนี่ย โอ้อันนั่งวิวอ่ะเฮ็ดหน้าตาฮะ
ไม่รุ่นไม่รุ่นอยู่ชอนอยู่น้ำห่านเจ้าอยู่ชอน อยู่น้ำห่านเจ้าควักควักควัก
เออนางกวักนะ เออสอนแมวนะ
บ่แม่นแมว
แมวแมวนางกวักเลย
อยู่ห่านเจ้าเหมือนได้บ่แม่น
แม่นนะฮะ
คนคนคน
คน
ควายคอขา ควายคอ
มีคนใช่บ่
ควายคอขา
บ่แม่นแมวบ่ใช่ควยคอขาด โอ้
วัวพดุ
<laughs> มันมันมันบ่มีโตที่มันมีควยหัวขาดด้วยนะ <laughs> เฮ้ยเดียวเลย
ควายคอขา
ควยคอขาดเออ อันนี้โตที่ลูก อันนี้โต สร้างว่าน้องก็ได้ ใกล้สิฮอดโรงเรียนบิวรี่แล้ว เก่งได้นี่มามาเมื่อนี้บื้นมาบ่ บื้นบื้นวันยัง
มาเช้า
เออเก่งนี่ว่า มาฮื้อได้มาฮื้อได้
ในวันอาทิตย์ ฮะ
มาฮื้อได้มาบ่
บอมา
เออวันยังมาวันยัง
วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
เออ
มันมันอาทิตย์บ่มา
วันอาทิตย์บ่มาเบิ่งแน่น้องบ่นะ
อ่า
อ๋อพวกนี้รถหลายแท้เจ้
แม่ว่าอยากซื้อ
เออ ลูกบ่ตุนนะบ้าน
เออ
ซื้อ
ชื่อยังลูกพี่ชาก็กินอิ่มเนี่ยยังอยากชื่ออยู่
จนขนมจน
อยากซื้อ
เออชื่อก็ชื่อชื่อก็ชื่อ
ขนมจนมาผ่าในคู่ยังสิซื้ออยู่
อืมน่ะขนมกะ
อืมอยากซื้อ
โอเค โอเคชื่อก็ชื่อ
ซื้อ
ไปแล้วโอ้ บ่ได้เข้าห้านบ่ โอ้ย บ่รอด มาคักแนวติดแผลได้ติดแผลเจ้าของเซยบัดนี้เห็นบ่ ใส่ลูก อีหล่าจะเอาหยัง เอา <coughs> เอาได้สวยได้ ไปเฮียนสวยได้ บ่ทันหมู่ได้ เข้าห้องบ่ทันหมู่ได้ ใส่ เอายังลูก บ่มีแนวสิเอานะอันนี้ ว้าวสิซื้อนะอันนี้ เออ อย่าจกไปช่างก็กระเป๋านะ ฮะ มียังอะนะ เอาปุ้งบ่นะ เอาปุ้งบ่จ้ะ เอาอันนั้นบ่ เอาแค่นี้บ่ใช่ว่าอยากได้ขนม ไป ไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนดีล่ะสิเอาหยังอีกบ่
อันเดียวบ่
เพิ่นเอาแค่นั้น อีหล่าสิเอาแค่นั้นบ่ลูก บิวดิ บิวเอาแค่นั้นบ่โอเค ถ้าเพิ่นว่าแค่นั้นก็แค่นั้น
เออ
ขนมในห้างนะมันบ่กิน
เออ
อยากซื้อ
เออแล้วมันไม่มีเครื่องลิ้นอยู่ว่าอะไรอยู่ห้างนะ
<laughs> แมน มี
เห็นบ่
เลื่อนข้าวเรียนนั่น
เท่าหยัง
ข้าวเรียน
เท่า เออเพิ่นก็เรียนอยู่นี่บ่เออ ห้องเดียวกันบ่ลูก อันนี้บ่ผู้บ่าวเจ้าน่ะ อ๋อ เอ้ย เออมียังให้ผู้บ่าวนะมียังให้ผู้บ่าวนะ โอ้ เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ได ถ้าเท่าเบียร์ซะบ่ มีเท่าเบียร์แล้วก็เท่าหยังนะวิวเท่าหยัง เท่าแอม ผู้บ่าวเพิ่นแน่เพิ่นว่า สองคนเลยเพิ่นน่ะไป ถ้าว่าเท่าเบียร์กับเท่าแอมเจ้าจะเลือกไผบ่เลือกไผเอามันสอง <laughs> โอ้ เพิ่นห้องมาเบิ่งผู้บ่าวเพิ่น <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเท่าเบียร์มาเบิ่งเท่าเบียร์โอ้ย โอ้เท่าเบียร์เท่าเบียร์ว่ะผู้สาวมันเขินจืดจืดโอ้ย
ไอ้ผู้ว่าเลยใช่
อาโลอ่ะกระเป๋านี่อู้ยจืดจืด
เอาทงไม่รู้มันช่วยนั่น
อาโลอ่ะ
คนตา อยู่ห้องเดียวกัน
อ๋อ ห้องเดียวกันนี่ละเท่าเบียร์เท่าเบียร์เพิ่นเว้านะ
โอ้ยแต่
เอ้ ย
บ่ว่าอ้างพ่อแม่นะฮะมีผู้บ่าวได้เลยเพิ่นว่าน่ะ ไปไปเลยไปไปทางห้องไป
เท่าเบียร์ก็เท่าแอมเขาแล้วถ่าถ่าแล้วเนี่ยโอ
ถ่ายกันว่าในนี้เอาฮะฮะ
้ย ลูกพอเตียงเนี่ย โอ้ว่าตุนทางกะมากับเมียเพิ่นเนาะมื้อนี้ อ๋อผู้ป้ามาเลยวิวป้าพิงมาเลย
มาซื้อหมูปุ้งนี่แหละซื้อนะ
พิงฮู้อยู่บ่นี่ว่าผู้บ่าววิวนี่
อืมแม่มันบ่มีสติ๊กเกอร์แล้วบัด
เออมันมันเบิดแล้วอันนั้นน่ะอันติดน่ะ
มีแต่ติ๊กเกอร์แล้ววันนี้ ตัวซื้อหลายเพิ่มมันก็เบิดเด้
มันเบิดแล้ว
เออซื้อเรื่อยแล้วก็เบิดเด้
เอาหน่วยเดียว
นี่แหละเนี่ย
เอาเนี่ยเอาหน่วยเดียวมื้อนี้นะ อืมเจอผู้บ่าวบ่ยอมไปใส่เลยนี่
ไปไป
ถ้าผู้บ่าวบัดนี้
ไปไป
อืม
ผู้บ่าวชนน้ำเพิ่นอยู่บ่
ง่ายนะกัน <laughs> เงือกหัวแล้วแม่รอสาวอยู่
ผู้บ่าวชนน้ำเพิ่นอยู่บ่ลูกเอ้ย ไปเลยไปห้องกันมันนี่
อ่ะบอกบอกป้าบุญนะบอกป้าบุญนะ
บอกแม่ผู้บ่าวน่ะ
บอกแน่ห้องว่าบอกผู้บ่าวเพิ่น <laughs> ปิงกี้ มันเกิดเจือเจือนโอ้ยจอนเนี่ย
ไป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 
เพิ่นห้องว่าบังผู้บ่าวเพิ่นได้นี่นะ โอ้ผิงใจชุดแดงงามแท้มื้อนี้ บ่ โอ้ ไปไป <laughs> ชื่อจืน เขินได้วิทย์ใจวิทย์กลัวมาห้ามื้อนี้ได้ผู้บ่าว
สบายดีเด้อ
ผู้บ่าวได้เนาะ
เอาไหม
ผู้สาวใหม่ <laughs> อันนี้ก็ได้ผู้บ่าวใหม่ว่ะ ไปไปจ้ะเมื่อบ้านก่อนบ่
แม่นว่าสิกลับเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวแปลกล้วยก่อน
อืม เอากล้วยใส่
ป้าห้องผู้ว่าก่อนแล้ว
อืมไปจ้ะ <laughs> อันนี้ก็สิเมื่อกัน จักคนจะไปใส่นี่ ไปไปเนาะไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้จะต้อง <laughs> จะหัวนั่งวิวได้
ไปตลาด
มามาไม่วันมา เพิ่งนี่แหละเท่าเบียร์เท่าเบียร์คนว่าเต้นเต้นดองๆกันเลย เออเอาจ่ายเงินเนี่ยไม่วันไม่วันนี้เท่าเบียร์เท่าเบียร์คนว่าโอ้ยฉันนั่งวิวเนาะ <laughs> โอเคเจ้าพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> เจ้าเก็บไป
ห้องประตูแบบ
อันนี้แล้วเนาะห้องประตูประตูไปเบิ่งอีกได้ อันนี้อัน อันแม่แล้วนี่เฮ็ดอันเรียกน้ำเอื้อยแก้วตาขายเสื้อผ้าอันนี้ จักอยู่ <laughs> ถ้าเบียร์ถ้าเบียร์เพิ่นว่า อันทางนั้นแม่ถามกันว่าแม่นบ่นะอันสาวิวบ่แม่น <laughs> ก็กลัวได้ผู้บ่าวเราบ่ได้อันผู้บ่าวเห็นหน้าตาเฉยแล้วผู้สาววิดเดียววิดเดียว อยากกลัวต้องวิวเด้
พอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วพอแล้วเพิ่นว่ามีอ้วนมีอ้วนนี่ได้ถ้าเบียร์ถ้าเบียร์เพิ่นว่า
เพิ่นน่ะก็ได้กระเด็นกว่ามันติมันน่ะบ่เป่าตี
โอ้ บอกว่าอันนี้บ่ผู้บ่าวอีหล่ะแม่นแม่น <laughs> แล่นใจมานี่โอ้ยอยากกลัวนั่งวิวเลย <laughs> ในคลิปไปแม่นเบิ่งนะ แล้วเบิ่งลูกสาวเธอ เท่าเบียร์อ่ะมักแต่เท่าเบียร์เท่าแอม เท่าแอมยังไม่เห็นเห็นแต่เท่าเบียร์แล้วโอ้แล้วว่าเป็นลูกไฟบัดนี้ โอ้ยไอ้บัด